และต้องบอกว่างานที่เขาทำเป็นงานที่ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละรังแต่ละรังคันขยเยอะไปทั้งตัวแล้วครับนี่ฮะ น้องหยกนะครับน้องหยง น้องหยงเนี่ยเด็กชายวรกิจจันคำอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็น้องตามครับเด็กชายสตายุประสมสวยอายุสิบปีทั้งสองคน ไม่ถอดใจกับภารกิจในครั้งนี้ครับนี่นี่อะไรรู้ไหมฮะ นี่อยู่บนต้นไม้
ครับ
มันก่อเป็นรัง
โอ้โห
มันคือมดมดแดงครับ
อ๋ออุ้ยเนี่ยโอ้โห
และเขากำลังเอาไข่มดแดงที่อยู่ในรังนี่แหละ
อ๋
มดแบบนี้ถ้าโดน
นี่
อ
ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่บ๊อบ
เห็นไหมล่ะ
คันไม่หยุด
น้องเอง
ไอ้เขา
แน่นอน
ที่มีความชำนาญยัง
เขาเชี่ยวชาญ
เขาเชี่ยวชาญหรอกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ
น่ะเชี่ยวชาญกระโดดเหยงๆเลยนะเชี่ยวชาญ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูผู้เชี่ยวชาญสิโอ้โห
นี่ชำนาญแล้วนะนี่ชำนาญแล้วนะเออเขาบอกว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยกลับถึงบ้านสองพี่น้องก็จะเรียกเปลี่ยนชุดเลยไปออกหารังมดแดงบนดอยนะครับทำแบบนี้เป็นประจำครับหารายได้เสริมช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่นะครับเป็นค่าขนมให้น้องๆไปโรงเรียนโดยที่ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับเพราะว่าทำมาหากินแบบนี้ด้วยตัวเองครับ
ครับ
หลังจากได้รังใหญ่ถูกใจสองพี่น้องก็แหมต้องทนเจ็บหน่อยนะฮะเจ็บเนื้อเจ็บตัวหอบรังมดแดงมาถึงบ้านและเอารังมดแดงมาถามว่ามันมีมดแดงแล้วไข่มดแดงปนๆอยู่ตรงนั้นน่ะมีใบ
อืมอืม
ค่ะ
ไม้ไหมทำอย่างไรจะแยกออกมาได้
ครับ
เขาก็เอาแป้งมาโรยครับเอาแป้งมาโรย
อืม
แล้วก็นี่คือวิธีการของชาวบ้านเลยแหละครับวิธีการที่จะแยกระหว่างมดแดงออกจากรังแล้วก็ไข่นะครับเอาล่ะนี่ฮะเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับเด็กๆที่มีความพยายามแบบนี้นะฮะไปติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับกับเรื่องดีๆ
ค่ะ
We Share ของเราใครเจอเจอก็ส่งมาบอกกันได้ครับ Mono News นะครับที่
ครับ
Facebook Fanpage ของเราหรือว่าแอดไลน์เข้ามาครับสแกน คิว อาร์ Code Goodmorning Thailand หน้าจอนะครับ
อืม